แต่ขึ้นขึ้นอันนี้นี่
เนาะ เอามาชปาสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะวิโมก็จะพาทีมงานพี่ๆนะคะอีซูซูแม่สอดไปเก็บเกาลัดดอยค่ะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็เตรียมตัวค่ะ เตรียมกระบุงเตรียมมีดค่ะ พร้อมแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้คือพี่ๆเขาก็พร้อมแล้วเหมือนกันนะคะ
พร้อมแล้วครับ มีย่ำเลยครับ
เอ่ออันนี้ค่ะพี่
ย่ำย่ำเก็บ
พี่เซลลนะคะใส่
ครับผม
ใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะไปข้างหลังตรงนี้นะคะ และ
เอาพี่เบาไป
เออ นั่นแหละ
วันนี้เดี๋ยวพาไปเก็บเตาลักนะครับ เดี๋ยวน้องโมจะเป็นคนนำไปครับ
มาให้ได้เลยนะ
ผมไม่รู้จะไหนดู
เราได้ถามแปลก
มองมันนะครับ
เออดูมาเลยก็จะเดียวนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกาลานะคะ ใบก็จะเป็นแบบนี้ต้นจะสูงขึ้นแบบนี้ ก็ลูกมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีหนามนะคะ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
นี่ ใช่ค่ะ
นี่นะครับ เกาลัดป่า
พี่พี่ทำไหม
ก็ทานนะ ก็ทาน
พี่ทำไหม
เอ๊ะผมไม่รู้ว่ามันจะเป็น
อืมก็ทาน
ทำไหมไม่ทำ
เกาลัดพันธุ์เดียวกับที่ว่าเรากินกัน ที่ว่าในคล้ายๆว่าเยาวราชหรือว่าอะไรงั้นนะครับ
นี่ค่ะ
อ๋อ
หรือเปล่าไม่รู้นะ
อันนี้คือข้างใน
ไหนมองดูดิ
เดี๋ยวต้องถามน้องมิโมก่อน
นี่ค่ะพี่
เก่ารักเนาะ
โอเคดูคนเลยบรรยากาศแล้วพี่เขาอ่ะกวาดเดียว
อืมออกมาแล้ว
อืม
นี่นะคะ ถ้าสมมติว่ามันแบบมันออกยากแบบเนี้ยบางทีอะมันจะไม่ดีค่ะ ถ้ามันดีอ่ะ เวลาเอาออกแบบเนี้ยมันออกง่ายมาก
อ
แบบเนี้ยบางทีอาจจะไม่ดีก็ได้ค่ะ
ืม
อืม
อ๋อถ้าผลดีๆหน่อยมันจะปวกปึกง่าย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ
ต้องใส่ถุงมือ
กลิ่นก็มีกลิ่นหอมๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ใส่จุดโฟน
เออมาแล้วแล้วก็แล้วจะจะจะ
เออ มาละ
โดล่าแนวแนวนอนเหรออ่ะพี่ใหญ่
เตอร์คีเตอร์ทีลีดู
โอเคดูคนเลยบรรยากาศแล้วพี่เขาอ่ะกว่าเดียว
อืมออกมาแล้ว
อืม
ถ้าสมมติว่ามันแบบมันออกยากแบบเนี้ยบางทีอะมันจะไม่ดีค่ะ ถ้ามันดีอ่ะ เวลาเอาออกแบบเนี้ยมันออกง่ายมาก
อ๋อ
แบบเนี้ยบางทีอาจจะไม่ดีก็ได้ค่ะ
อืม
อ๋อ ถ้าผลดีๆหน่อยมันจะปวกปึกง่าย
ใช่ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ
อ๋อ
โอเค
มันตกเยอะเหมือนกันเนาะ
ผี
โอเค
มันตกเยอะเหมือนกันเนาะ
ผี
ใช่ค่ะ ต้องดูว่าถ้ามันมีต้นแบบเนี้ยแล้วก็ดูที่ต้นอะถ้ามันมีลูกมันก็จะตก
แล้วเราต้องไปคั่วอยู่เลย
มันตกช่วงนี้ค่ะ
จุดไฟตั้งกระทะ ใส่
ถ้า
หนึ่งสองสาม
เอายาวๆถึงอันนั้นอ่ะแต่ว่า โอ้ตอนนี้อยู่ก็เป่งอยู่แหละ
ป่าเราพอไปไปดูแล้วค่ะ
เอ้ก็กูถ่ายรูปกูไปดูจ้างานไปจูถ่ายรูปกูกูกอดกู
สรุปก็คือ ไม่เอามาแค่ แค่อันเดียวก็ได้
เดี๋ยวเข้าไปตรงไหนมาแล้ว
เลือกเอาเดี๋ยวถ้าคลิปมันสั้นไปเหรอแต่เราอย่าหรอกได้อะไรหมูวะ
เดี๋ยวฟังหน่อยไม่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวก็ว่า
ไหน
ต้นนี้น่าจะหมดแล้วค่ะ
โอ้
ไม่ไม่ไปต่อแล้วใช่ไหมคะโอ้ต่อนะคะนี้ค่ะ อยู่ใกล้ๆกันค่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
คนไทยกันก็รอเลยนะยังไม่มีอะไรติดตามตอนที่จะ
นี่เรา
เซลล์สวยสบายสุดแล้วเห็นไหมไปไหนก็ได้
ได้ประมาณนี้นะคะเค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 
ใช่ครับเสือ
ฝนตกเยอะๆเห็ดก็เยอะดิ ใช่ไหมไอโมจิลงมาที
ใช่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ ไม่ค่อยมีเห็ดแล้วค่ะมีแค่จะหมดค่ะ
โอ้ย
นี่นะ
ไหนมันคือจะเอาเด้อของว่าที่ไหนอีกที่อีกดีนะคือกูเรียน
กลุ่มอยู่ไหนวะ
โอ้ยยังไงอีกเหรอ
อ่าตรงนี้เนาะ
ทางนี้ค่ะค่ะ
โอ้
เสียงสวยอะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้การรัดประมาณนี้ค่ะ พี่จะเอากลับไปไหมคะ
อ๋อเก็บไว้เลยเนาะ
อ๋อ ให้หนูเก็บไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อใส่อันนี้
เดี๋ยวพี่เทให้ครับ
โอเค
อันนี้ขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงบ้างคะไปเก็บเกาลัด
โอ้วันนี้เหนื่อยสุดๆแล้วครับโอ้โหข้ามเขาห้าลูกอะไกลไกล
หอบเลยครับวันนี้หอบเลย
ร้อน หิว
หอบเลยใช่ไหมคะมาออกกำลังกายค่ะพี่
ใช่หิวน้ำ
ใช่ จะได้ผอม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะกลับแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับเดี๋ยววันนี้พี่ขอตัวกลับก่อนนะครับผม เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมาอีสุจะมาเที่ยวหาใหม่เนาะครับผมครับผมวันนี้ขอบคุณครับ
ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะทุกคนอิซูซุเขาก็มาถ่ายทำคลิปที่บ้านมิโมนะคะ แล้วก็มิโมก็พาไปเก็บเกาลัดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ครับ
ก็สนุกมากๆเลยนะคะ แต่ว่า
ครับผม
พี่ๆเขาก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะ
ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมากิจกรรมดีๆเนาะครับ
ใช่ค่ะ กิจกรรมก็จะมีอีกเรื่อยๆนะคะกับทีมงานอีซูซุแม่สอดค่ะ
ใช่ใช่ครับ ครับผม
สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็ลาทุกคนไปก่อนแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ผม
ค่ะบ๊ายบาย
ครับ
อีซูซุทีชา
สุทิชะ